โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
ร้านนี้ขายดีนะหนูเนาะ
มันดูแบบ
กางเกง
มันดูไม่ไม่ค่อยคุ้มเลยเนาะหรือมัน
คุ้มนะ
จริงเหรอ
อาวุธแรงมากเลยเปล่า
จริงเหรอแรงแบบ damage เยอะเหรอ
เสื้อผ้าร้านนี้ขายดีมากอะ
แล้วมันมีปืนปืนร้อยเมตรด้วย ปืนวันอะแต่เป็นร้อยเมตร
อ๋อวันเดียว
ใส่ชุดนี้เหรอ
ใช่อาวุธวันเดียวก็ก็แรงอะมันเป็นอาวุธประมูลอะ
เอาไปเล่น story น่าจะได้อยู่นะ
ใช่ผมว่าจะเอาอยู่จะเล่นตอนนี้
มีเร็วๆนี้เหรอ
สามที่สี่ที่สามที่สี่
เปลี่ยนอะไรเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนอะไรอะ
แน่
ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยน
เพื่อนใส่สีอะไรก็ได้เหรอ
อ้าว
แน่แก๊งอะไรลูก
อะไรนะครับป่ะ
เล่นกับแก๊งอะไรครับ
เล่นกับยังเกิลครับ
ยังเกิลอ๋อเอ้ยไม่ได้เล่นเหรอเนี่ย
ฮะ
ยังไม่ได้เล่นกับแก๊ง
เล่นวันที่สามวันที่สี่ครับ
เอาให้เต็มเนี่ยหรอ
นี่
อย่าไปหวั่น
ค่ะ
แล้วอะ
โอ้งอมเอ็งขึ้นบอกเสียเหรอ
เพิ่งขึ้นว่าทีติด
เอ็งตีกี่ทีอ่ะ
เมื่อกี้ตีไปสิบสิบสิบทีได้
ใช่หรอ
ใช่
โอ้คาตีไปจะสี่สิบทีแล้ว
ตอนแรกค่าตีไปเยอะแล้วเป็นสี่สิบห้าสิบแล้วแหละ
ไปชุดเร็ว
ทั้งหมดเองตีไปกี่ทีอ่ะ
ทั้งหมดเธอทั้งหมดเป็นร้อย
เพื่อนอยู่ไหนกันครับ
โอ้
เป็นร้อยอ่ะร้อยห้าสิบได้
โอ้โห
อยู่ร้านอ้าว
ใช่คอมันขาดทุกคนเลย ไม่ใช่ยินแค่เดียวคนเดียวเห็นไหมเฟซก็ขาดพี่พุดดิ้งก็ขาดมันไม่มีแขน
อันนี้กระตูนดูไซแมทมันคือเด็ก
อีคืออีคืออีคือ
โอ้ย
อีคืออีไต
อี
คืออีไต
ให้
อันยองอาเซโยอ๋อไม่ใช่
ให้
อีไตอีไต
ให้
อีไต
ตัวอะไร
อีคือ
อีคือ
ตัวอะไร
เจมากุเต
เทมากุเต
เนซึโกะ
เฟยอยากอยากสัมภาษณ์คนที่เด้าแดงมาที่เขาอยากอยู่แดงเราไหม
ได้พามาดิ
จับไป อ่ะสัมภาษณ์พี่ก่อนเลยคนแรก
อ๋อพี่ชิคาโดจะสมัครเหรอ
มา
พี่ชิคาโดมีปืนไหม
ไม่มีครับแต่จะขึ้นอยู่นี่
พี่มีอาวุธอะไรบ้าง
มีอันนี้ครับ มีแค่อันนี้ แล้วก็ตอนนี้กำลังหาซื้อรถอยู่ด้วย
มีแค่ไม้พูมีมีดไหม
มีเอ่อสวิตช์เบส
แล้วพี่อยู่แก๊งไหนมาก่อน
ไม่มี มีแค่เคยแบบเล่นมานานแล้ว เป็นแบบแก๊งที่แบบว่าเคยสร้างเอง
แล้วเพื่อน
นี่เขาเอ่อไปเล่นสตาร์
เขาเรียกว่า test test เช็คระบบ
test ระบบ
มาเราไปทำการแสดงโชว์
เนี่ย
ต่อครับ
รับงาน
เบิ่งสัมภาษณ์ครับ
พี่ปุ๊กลิงอยากสัมภาษณ์คนที่อยาก เด้าแดงมาใหม่ไหม ถามเขาแบบ เล่นอะไร มีอาวุธอะไรมากับใครอยู่กี่โมงอะไรเงี้ยทำไมถึงอยากเด้า เดี๋ยวยังไม่สัมภาษณ์เขาเลย
นี่ชิคาโดไม่รู้พูดจริงพูดเล่น
พูดจริง
โหลเพื่อนไปหาทำกันเปล่า
เอลสเบอร์
Hello
Yo what's up bro
Hello what's up
ว่าไง
Yo what's up
Oh my friend
นี่ก็เด้
Yo my friend
อะไรวะ เฮ้ยพี่เคลียร์ดิเคลียร์ดิเขา speak อังกฤษใส่เราอะ
อืม
What is your name Where you from How old are you
โอ้เขามาเป็น
ใคร ห้อง
เขามาเป็นชุดเลย
You have girlfriend
เอ่อเอ่อ my boyfriend
Oh go away right now
เกลท่านี้เกล
Oh shit
อ๋อ
อ๋อชื่ออะไรกันคะเนี่ย
ชื่อ
พอดีตอบไม่ค่อยได้ครับเมามาอยู่
นี่ครับอัดมาเต็ม
ฮัลโหล ไฮ ฮัลโหลอ้าวอีไต อีคือ เฮีย เฮีย ได้ยินไหมคะ เฮียคะ เฮีย เฮียได้ยินหนูไหมคะเฮีย เฮีย อ้าวไหนเขาบอกว่าเฮียป่วย ป่วยหรือเปล่า เฮียหนูไม่ได้ยินเสียงเฮีย เฮีย
ได้ยินไหมเนี่ย เอ้าเป็นไร
เฮียคะ
ได้ยินไหมครับ
ไหนเขาไหนพี่โทรบอกว่าเฮียไม่สบายอ่ะ
ก็เล่นได้
จริงหรือเปล่า
ครับ
กินยายัง กินยาหรือยังเอ่ย
ครับ
ครับคือ
กินไหมกิน เสียงมันสะดุดเหรอ
ใช่
บอกว่ากินแล้วครับ
สัญญาณไม่ดี
เอาพูดใกล้ๆละ
สัญญาณไม่ดีหรือหัวใจมีปัญหา
สัญญาณน่าจะสัญญาณ
แล้วหัวใจเฮียไม่มีปัญหาเหรอ
ใช่ไหม
ฮะ เอ้า ส่งโลไปเลย จบ สวัสดีค่ะ
ดาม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 
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมโย่
พี่ชื่ออะไรคะเนี่ย
ไม่เอา ฮะ
ใครในห้องใครนิ่ม
พี่ไงคะ
เขาบอกอะไร morning morning อะไรอะพี่ พี่เคลียร์ให้หน่อย
ได้ไหมคะ
อ๋อ ขอเพิ่มได้ไหม
ขอขอดูบัตร
แล้วก็พูดได้นี่
พี่ชายขอดูหน่อยได้ไหมคะ
อ่ะ
ว่าไงหนู
ขอดูบัตรหน่อยได้ไหม
ไว้ก่อนเลย
ไม่ได้ไม่ได้
อย่า
ไม่เป็นไร
พี่ล่ะขอดูได้ไหม
ตังตังกูตังกู
พี่
ตังตังตัง
พี่
ไม่มีตังพูดกับไอ้คนนี้
พี่
อืม
เอางี้ครับ
ดูหน่อยได้ไหม
ขอโทษได้ไหม
อืมขอดูบัตร
ชื่ออะไรอ่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะแลกกับบัตรพี่สาวหนู
แต่แกง
อืมไม่เอาไม่อยากดูของใครน่ะอ่ะให้ดูก็ได้เอา
ไหนไหนไหน
แต่เสียงคนนั้นเขา
โอเค
เหมือนน้อง
ย่อย่า Oh what's up man let's go
เขาเป็นตำรวจป่าวะ
นี่โยโย่
เขามีแฟนแล้วเหรอ
ผมว่าน่าจะใช่น้อง
M Max A B C
น่าจะน้องผมละ
ขอดูบัตรหน่อยค่ะ ขอดูหน่อย
ตังสองพันหน่อยครับ ขอตังสอง
น้องพี่ไม่ได้เหรอเกล
ขอดูหน่อย
คือเกลลืมพี่แล้วเหรอ
ขอดูต่อให้เป็นพี่หนูก็ดู
ไปไปใส่รูปอื่นไปแล้วเปลี่ยนไปแล้ว
ไหนขอดูก่อน
ไปเที่ยวปาร์ตี้ไหนกันเนี่ย
อยากฟังป๊อกกะแล
ใครวะ
รอพี่มาไปแล้วครับ
โอเค
จำไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
จำได้ พี่ทาโร่
เอาก็แล้ว
เคยฟังไหมคะ
ไม่เคย
มันคือเบงฟูเบงมันคือ M โฟ M
ไม่โดนรถสอยเอาใช่ไหมพี่
รถสอยไม่กลัวอยากโดนพี่สอยครับ
โอ้
จะเอาช็อกโกแลตซิลิฟูเหรอ
เพียวเพียวเพียว
อยากโดนสอยเหมือนกันค่ะ
โอ้โห
ไม่ได้เป็นมะม่วงแต่ก็อยากโดนต่อยครับ
อยู่นะพี่ไม่กินไม่มีใครเลยนอกจากอยู่นะเนี่ย
อะไรนะคะ
ได้ยินนะพี่ พี่ลองได้ยินพี่ปุ๊กลิงนะ
กด ทับรีไว พี่พิมพ์รีวอยซ์ดูอ่าปุ๊บนึกถึงช็อกโกแลตปั๊บ
อันนี้เขาจะไปญี่ปุ่นกันแน่เลยพี่เขามาผิดที่แล้ว
ไอ้โนโมโตโอ้เทดีเทดีเทดี
มัน
มาก
โอ้โห
เฟเกลนี่หรอปะ
ได้ยิน
ได้ยิน
ว้าว
เพลงมันบอกอายุนะ
อืมบอกอายุสุด
ไม่รู้อ่ะใครขอกูมาเมื่อกี้เนี่ยคืออะไร
พี่เป็นคนเปิดไม่ใช่หรอพี่หัวเขียวเป็นคนเปิด
พี่ยูตาย
ทั้งหมด
ดื้อระบบกูจัดเลย กูสร้างเมาเลย
ทำไมหนูสลบล่ะทำไมหนูสลบคนเดียวล่ะ
อยู่นะนี่พี่ป้าอยู่นะ
พี่เขาเรียก
พี่ไม่ได้เสียงเพื่อนคนอื่นเลยอ่ะ
เขาไม่รู้จักชื่อผมวะ
ทาโร่
พี่รีไปห้ารอบแล้วอ่ะ
นี่ไม่ใช่รีเนซิตี้นะรีวอยทับทับรีวอย
ทาโร่
ผมว่าหลบทางอยู่พี่
ทำไม ถึงไม่ได้ยินเสียงคนสวย
บอกเพื่อนๆคนอื่นดีให้หน่อยได้ไหม
เนี่ย
ดีให้หน่อยเพื่อน
คือจำมีตัวเองไม่ได้ละ
เชิญใครจะ
ใครอะครับ
พี่หันน้องๆมันจะแข่งยัง
ผมชื่อโลนครับ
ได้ยินนะ
ได้
ได้ยิน
ยังไม่มาช่วงหลังยัง
ไม่ได้ยินเสียงพี่ฮันอ่ะไม่ได้ยินเสียงเกลได้ยินแล้ว
เดี๋ยว
ไม่ได้ยินเสียงพี่ฮันอ่ะไม่ได้ยินคนอื่นเลย
หรอ
เพลงโคตรบอกอายุเลยอะ
เพื่อนเราไม่ได้ยินเสียงพี่ฮันเนี่ยพี่คนนี้ก็ไม่ได้ยิน
ไม่ดาววอดาววอด้วยนะคะดาววอ
ได้ยินไหม
รีหูด้วยนะคะรีหูด้วยนะคะ
ไหนแล้วรถอายุเท่าไหร่ขอดูบัตรหน่อย
มีใครได้ยินเดียวปะ
สิบแปดแล้ว
ได้ยินครับ
ดูหน่อย
อันนี้ใครน่ะ
ดูหน่อยครับ
เองชื่ออะไรเองชื่ออะไร
เฟอร์บี้คะได้ยินไหม
เหรอ
เฟอร์บี้
ได้ยิน
แข่งตอนไหนอ่ะ
ขอกันฟรีๆ
นี่แหละกำลังจะเริ่มเนี่ยใกล้ไฟแล้ว
ขอดูขอดูขอดู
ไปหาที่นั่งบ้าแบบที่นั่งกันก่อนปะ
อะไรอ่ะ
ไปจุดเราไปจุดเราไปจุดเราเร็ว
จำได้ใจ
เฮ้ยไปเอารถดิ
สองหมื่นได้ดูทุกคนเลยป่ะ
เรามีรถแต่เราวิ่งทำไมวะ
เออ
ปะร้านเขียว
อ้าวน้องเฟย์น้องเฟย์น้องเฟย์อยู่ตรงนั้น อู้น้องเฟย์
น้
น้องเฟย์น้องเฟย์
ได้ค่ะ
น้องเฟ
ขอเป็นเด็กพี่ได้ไหมคะ
ย์
เป็นเด็กอ่ะไม่เอาเดี๋ยวโดนปล้นเงินนะใช่
ไปก่อนนะเพื่อนมาแล้ว
โอเคไว้เจอกัน
กันจ้า
เจอกันโย
เราเจอกันไอ้ลูกไม่รักดี
อ้าวแม่เฮีย
แม่เฮียเขาบอก
แต่เสียงนั้นไม่ใช่ลูกพี่อะดิ
เดี๋ยวนะหูดับหูดับนี่คือพรุ่งนี้ คือพรุ่งนี้ สิบหก เอ็ม
หวัดดีค่ะ
โย่ what's up
ไม่น่าอยู่
สวัสดีจ้า ฉันเฟอร์บี้
จากเฟอร์บี้
นายชื่ออะไร
ชื่อนี่
โหนี่เหรอ
ใช่
กระโดดหน่อยพี่ นู่นน่ะพี่บุ๊กลิงอยู่นู่นนี่เฟ มันเก็บรถไงวะแลนเนี่ย มันเก็บรถยังไงเนี่ย
อันนี้มันที่เก็บมอนั้นไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้เก็บรถไม่เป็นอ่ะ
กดเก็บตรงที่เบิก เดี๋ยวตรงไปตรงที่เบิกรถอะไปตรงรถน่ะ ตรงเนี้ย
ส่วนมากเขาจะอยู่แถวๆนี้กันใช่ไหมครับ วันนี้มี story ไม่น่าอยู่นะ
เขามี story
อี ย่า
หืม ว่าไง เปลี่ยนชุดหน่อยไปเปลี่ยนชุดด้วยกัน อะไร ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแต่งตัวอะไรเนี่ย
แต่งหน้าแต่งตัวน่ารักไหมคะ
น่ารักครับ
อืม น่ารักต้องให้รางวัล
อะไร ก็น่ารักทุกวันก็ต้องให้รางวัลทุกวันเลยเหรอ
ใช่ ต้องให้รางวัลทุกวันนะ
เบบี้ลองใส่เกาะ
อุ้ยกูลืม เฮียแต่งตัวน่ารักเชีย คือกระสุนไม่มีอะประเด็น ถือไว้กัน เราเราจะไม่บอกอะไร
อุ้ย มีปืนบอกผีแล้วเหรอ
อะไรวะ
ไอตีมากี่ที อะไรไปตีมากี่ทีเนี่ย เอ้า
สิบทีเฮียไม่มีกระสุนอ่ะ
นี่กระสุนให้เอาไปไปเอาที่นู่นอ่ะ
เอา
นี่ซื้อแอบไปที่นู่นเมื่อเช้า
เอาเฮียไม่เปลี่ยนรองเท้าเหรอ
เอ้าทำไมเปลี่ยนทำไม
น่าจะติดใจ เน่าใจแหละ ติดใจใช่ไหมล่ะคะ
หึ
ติดใจอะดิ
หนูเหลือกี่นัดเนี่ยกระสุน
ศูนย์ ศูนย์แต่ถ้า ศูนย์นัดอะไม่มีสักอัน เฮียปืนในกระบอกก่อนมีตั้งหกสิบนัดแน่เสียดายอ่ะ
เอาก็ยังดีกว่าตีก็ตีติดนะ
เออแต่ก็ตีติด
ใช่
เย้
เย้
เฮียไม่อยู่ตีติดเลย
อ๋อโอเคโอเค ไม่เพราะว่าหนูไปนี่มาแก้บนมาหรือเปล่า
เฮียชนเขาไปทุกคันเลย
ภาพไม่ตกครับไม่เห็น ไม่เห็นจริงๆ
เราไม่เห็นเขา
ไม่เห็นจริงๆจริงเหรอ
กิ้งขนาดนั้นน่ะ
ไม่กระสุนนี้น่าจะมีน้อยนะเพิ่งรับมา โอ้ยขอโทษครับ
ไม่มีใครขายเลย หนูประกาศรับหมื่นสามไม่มีใครขายสักคนอ่ะ แล้วทำไมตอนนั้นมันมันต้องเป็นในนี่อ่ะน่ะ หนูอยากรู้ว่า
คนละครึ่งนะโอเคไหม นิด ไม่ครับ
ว้าว ขอบคุณค่ะ เยอะจังเฮียหนูนึกว่าสิบแม็กก็พอแล้ว
เอา
ปืนเหมือนเฮียเลย มีเหมือนเฮียแล้วคู่กันด้วย
เดี๋ยวไปตีมาสิบทีเองเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อไม่มีแล้วดวงดีเลย
ฮะ
ไม่มีที่แล้วดวงดีเลยเหรอ
หนูแก้บนไปแล้วไง
อ๋อ
ที่วิ่งอ่ะ เมื่อวาน
ไม่วิ่งมาจริงเหรอวิ่งหมดเลยเหรอ
วิ่งเพื่อนวิ่งกันเต็มเลย
อ๋อคือวิ่งกี่ชั่วโมงเนี่ยมันต้องนานไม่ใช่เหรอถ้าวิ่ง
วิ่งไว้ครึ่งชั่วโมงได้
อ้าวทำไมวิ่งไวจัง
วิ่งบนรถ
ฮะอะไรคือวิ่งบนรถ
ก็วิ่งบนรถไง ก็คือวิ่งแต่วิ่งบนรถอ่ะรอบเมือง
วิ่งบนรถ คือยังไงอยู่นั่งบนรถเนี่ย
คือรถก็ขับไปแล้วเราก็วิ่งอยู่บนรถอ่ะ
ฮะไปถึงยังไงรถอะไร
รถโล
อ๋อรถโลคันใหญ่เหรอ อ๋อคันที่มีท้ายข้างหลังอะเหรอหรือว่าคันที่หนูมีใหญ่
รถที่มีกระบะหลัง
ๆอ๋อ
ฮัลโหล
หนูวิ่งยังไงหนูก็กดวิ่ง <laughs> แล้วรถก็ขับอะเหรอ
ใช่
โกงวะเนี่ยนี่โกงไหม
แม่โก
ขายบล็อกเวฟเป็นให้หนูไหม
อ๋อถ้า ถ้าโกงก็คงไม่ได้บอกฟรีหรอกใช่ไหม
โดอะวิ่งจริงแบบเท้าสับอ่ะ
อ๋อที่ทำมือไว้ข้างหลังเหรอ
ก็ได้ครับผม
ใช่ค่ะ อันนั้นเล
คนอื่นไม่ไม่ไม่อยู่เขาดูแข่งกันอยู่อะ
ย
อ๋อโอเคค่ะ
อ่ะเฮียพามาทาทำไมตรงนี้ อันนี้คืออะไรเหรอ
ไม่รู้
เฮียกาชาหนูเติมไปไม่ได้อะไรเลยเหรอ
ได้เหรอมีอะไรบ้างยังไม่ได้ดูเลยครับ
ลูกละสิบบาทมีรถลุงได้นีออนมาเติมไปสองหมื่นหนูเติม
สองหมื่นได้นีออนเลยเหรอโดนนีออน
ไป หมื่น
nerf ปะ
ไม่รู้
ปกติแบบมาเหมือนแบบพอรถ special ใช่ไหมเหมือนอะสมมติเดือนนี้มามันก็ชอบ nerf อีกเดือนหนึ่งอะ
อ๋อหนูอ่ะหนูอ่ะได้ หนูอ่ะไม่ได้ชิ้นส่วนสักอัน
อ้าวทำไมครับ
ดวงไม่ดี
มันมีมันมีอะไรแล้วบ้างครับ
มีชิ้นส่วน เอ็ม เค ทู แล้วก็รถที่มันดีๆอะนะ แล้วก็พวกไอ้นี่
ชิ้นส่วน เอ็ม เค ทู ด้วยเหรอหนูเปิดได้ไหม
พวกอาวุธไทเดนแต่มันจะเป็นวันเดียว
อ๋อไทเดน
ใช่ค่ะ หนูได้ปืนมาแปดบอกน่ะ
เฮ้ยได้เยอะจัง
ได้ปืนมาแปดกระบอก
มันคือปืนยิงไกลใช่ไหม
มาสามอันเอ้ยสองอัน ใช่ปืนติดพิษเหรอ
ไทเดนมันไม่ติดพิษไม่ใช่เหรอ
ใช่ไหม
ไทเดนมันไม่ติดพิษนะมันมันเหมือนมันแรงปะถ้าไทเดนอะ
แล้วไม้พูอ่ะ
มิเกล
ไม่ไม่
ก็คือสนับก็ไม่ติดพิษเหรอ
มันเหมือนถ้าซีรีส์ไทเดนมันเหมือนไม่ใช่ซีรีส์พิษอะ
ขายให้หนูไหมคะ
ไม่มีเลยหายากมากกำลังหาอยู่เหมือนกัน
จำไม่ค่อยได้แต่ไทเดนเหมือนไม่ใช่อะ
มันแค่ยิงไกลแบบนี้ปะอย่าแวะที่เพื่อนหนูก่อนเมื่อกี้อะ
นี่เหรอ
ใช่ฮะเพื่อนเพื่อน
มากลับมาแล้วเหรอไปไหนมา
ๆหนูไปเอาของ
แม่มีคนมาหาแล้
แปลก
ตอน
สาวสวัสดีครับ
เจเจเจ
สวัสดีครับ
มีผัวกันยังครับ
เจต้อง
เก็บปืนล่าสัตว์ก็ดีนะ ถ้ามองไม่ผิดตอน airdrop ตอนหนูยิงเสร็จเหมือนเป็นปืนล่าสัตว์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เก็บไม่เอาช่างมันยิงก็โดนใบไม่ใช่ช่างแม่งอ่ะ
หึหนูไปดูไหม
ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
เห็นเหมือนกัน ไปดูไหม
ฮะ
ไปดูไหมไปดูอาวุธไหม
ไปดูอาวุธเหรอ
ใช่เหมือน มันจะเป็นแบบของแรงป่ะแบบของแบบพวกแรงๆกว่าไม่ใช่แต่ไม่ใช่ ไม่ใช่พิษอะ
มันถ้าเป็นติดพิษมันจะสีเขียวใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ มันใช้แร่นี้ตีที่ลุงบอกใช่ไหมแร่สีม่วงสีเขียวสีอะไรเนี่ย
มันไม่รู้สิว่าลูกลูกนี้มันใช้อะไรแต่ชัดแต่ละลูกมันไม่เหมือนกันอะ
เนี่ยหนูได้แร่มา
เอาไปตียัง
หลายสีเลย ไปตีอะไรอ่ะ
ลองไปดูว่ามันแร่มันต้องใช้แร่พวกสนับเหรอไออาวุธที่หนูได้น่าจะเป็นอาวุธแบบอาวุธแรงๆอะ
โอ้เฮียขับรถหนูจะตายแล้ว
อ๋อครับเดี๋ยวให้เพลงนี้ เดี๋ยวเอาเพลงพันให้หนูก็ได้
ทำไมเฮียไม่พักเนี่ย
อืมพักแล้วพักเยอะแล้ว
แล้วไหนพี่โซบอกว่าเฮียไม่มา
อืม
พี่โซบอกว่าเฮียไม่มา
ตอนแรกจะไม่มา
แล้วทำไมถึงมา
คิดถึงหนูไง
ฮ่า ฮ่า เพราะว่าถ้าเฮียไม่มาเฮียก็จะไม่เจอหนูอีกสามวัน
เอ้าไม่อยู่เหรอต่อไปไปไหน
ได้
เอา
หนูไม่อยู่
แต่พอรับก็ได้พอรับก็ได้ ไม่ได้มา